เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ผมในวันด้วยจ้านะครับผมก็วันนี้ครับมีการอัปเกรดข่าวใหม่เข้ามาว่าเอ้ยจะมีตัวอ่า skin skin นะเน้นคือ skin ตัวละครของฟานมาใหม่ครับก็ไปดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันมันต่างจากเดิมตรงไหนวะ <laughs> มันก็ได้อยู่แต่รู้สึกว่ามันต่างจากเดิมตรงไหนทำไมไม่มันไม่สวยเหมือนเงือกบ้างวะเออก็แน่นอนนะครับความต้องความยากของมันมันต่างชั้นกันเนาะเออจะให้มันสวยเหมือนเงือกมันก็เป็นไปไม่ได้ประคำนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูฟานแบบเพลินๆก่อนอันนี้เราจะจำร่างนายไว้เป็นความทรงจำนะครับน้องฟานนะเออน้องฟานก็ร่างนี้ผมรู้สึกว่าก็สวยอยู่แหละแต่ว่ารู้สึกแบบมันกระหลงโป้งไปน้อยนิดนึงคือมันไม่ค่อยมี feature ในการเล่นนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องการอัปเกรด patch ที่จะถึงนี้นะครับผมก็คือ patch หกจุดสามจุดศูนย์ นั่นเองนะครับเป็น patch ที่ค่อนข้างอลังการนะคือมาเยอะมากคืออะไรก็ไม่รู้มาเต็มไปหมดเลยนะแบบ <laughs> ยังว่าคำตกใจหมดเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการอัปเกรด patch นะครับ V หกจุดสอง เออ V หกจุดสามจุดศูนย์ นะครับผม เพิ่มฟังก์ชันสำหรับซื้อและ artifact ที่ขายไปแล้วคืนฮะอันนี้คือผมมั่นใจว่าอาจจะปวดหัวกันได้นะครับผมจริงเหรอใช่เหรออันนี้ผมมันมีเงื่อนไขยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันคุณสามารถตรวจสอบเมนูซื้อคืนเพิ่มเข้ามาโดยแต่ละไอไอคอนทางขวาใช่ไหมเอออันนี้อันนี้ผ่านไปคุณจะสามารถซื้อคูซื้อคูณ <laughs> ซื้อคืน rune ได้นะครับผมก็คือ rune ห้าดาวกับหกดาวนะครับเกรดหายากขึ้นไปเกรดหายากน่าจะเป็น legend นะครับผมและ artifact เกรดฮีโร่อ่าฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่ก็น่าจะเป็นสีม่วงนะครับผมบางทีก็ลืมเหมือนกันนะเออจริงๆไม่ได้อ่านชื่อส่วนมากดูจะสีนะก็จิ้มจิ้มแล้วก็กดขายไปนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นนะครับผมอ๋อก็คือมันจะสามารถ return กลับมาได้แค่กรณีที่เป็นสีม่วงเท่านั้นนะครับสีม่วงขึ้นไปเท่านั้นแล้วก็จะสามารถ return กลับมากรณีที่แบบที่เราเพิ่งขายไปไม่ใช่แบบวันสองวันแล้วแบบจะมากด return อันนั้นก็บ้าไปแล้วนะครับผมโอ้อันนี้คือในรายการซื้อคืนจะแสดง rune artifact มากสุดยี่สิบรายการแค่ยี่สิบรายการเท่านั้นนะครับผมรายการที่เก่าที่สุดจะหมดอายุและหายไปโอเคเข้าใจได้นะครับคุณสามารถซื้อ rune artifact ที่ขายไปแล้วคืนมาได้ในราคาเดียวกันกับหินที่คุณได้รับเอาง่ายๆคือเราขายไปในราคาเท่าไหร่เราก็ได้กลับมาเราก็ซื้อคืนกลับมาเท่านั้นแหละนะครับผมทุกคนเออใช้ได้อยู่นะครับและคุณยังสามารถซื้อ rune artifact อีกนะได้อีกครั้งด้วย mana ห้าหมื่น หาก rune artifact หายไปเนื่องจากการใช้ monster อืมทับอันเก่าอ๋อผมเข้าใจ feel แล้วก็คือเหมือนกับประมาณว่าอ่าไอ artifact กับ rune ไอตัวเนี้ยใช่ไหมถ้าสมมติว่าเราใส่ทับไปแล้วอ่ะแล้วมันหายคือปกติถ้าเราใส่ทับ rune หรือ artifact เนี่ยใส่ทับไปปั๊บเนี่ยคือมันหายไปเลยใช่ไหมพอมันหายไปแล้วนะครับผมมันสามารถซื้อคืนกลับมาได้ด้วยเงิน ห้าหมื่น บาทนะครับผมโอ้ก็ดีนะโดยภาพรวมถือว่าดีขึ้นนะครับแต่รู้สึกว่าอาจจะมึนๆหัวหน่อยพยายามจะขายทิ้งเยอะแล้วกันนะครับอาจจะแบบติด stun ได้นะครับผมประมาณนั้นนะครับผม ปรับปรุงเอฟเฟกต์การซูมเข้าและทิศทางของกล้อง เมื่อ monster ต่อไปนี้มีการโจมตีติด critical นะครับ อันนี้คือดีมากนะครับ ผมลองแล้วรู้สึกแบบ เฮ้ยเป็นโคตรเท่ <laughs> การปรับมุมกล้องเฟี้ยวจังวะ คือโคตรเท่นะครับ แบบงามเท่นะครับผมอ่ะ คือ Oracle ชุดแปลงร่าง Oracle นะครับผมโอ้ยคือเอาตระกูลตระกูล Oracle เนี่ยชุดแปลงร่างของ Oracle ทั้งหมดเลย ถูกการปรับปรุงมาใหม่ราชินี ราชินีทะเลทรายนะครับผมคือก็ถูกปรับ Fairy ก็ถูกปรับนะครับ ผู้บุกเบิกก็คือนกแก้วนะครับก็ถูกปรับนะครับจักรพรรดิก็ถูกปรับโพไซดอนนั่นแหละนะครับผมอัศวินเวทมนต์นะครับก็อ่า ดี เค นะครับผมแล้วก็สาวน้อยเวทมนต์คือหลักๆเลยนะครับมีแต่ monster ที่คนนิยมใช้กันมีมาปรับในมุมกล้อง ส่วนตัวผมถือว่าชอบไหมค่อนข้างชอบมากนะผมแบบเอาตรงๆคือชอบจัดๆ <laughs> คือชอบมากกันตรงๆคือ ดี เค กับ Fairy King แบบโอ้โคตรเท่แบบโอ้ยเท่เท่เกินนะครับผมคือมันปรับแล้วมันรู้สึกแบบเฮ้ย มันดูดีอ่ะมันดูมีชาติตระกูลมากขึ้นนะครับแบบโอ้โหแบบดีดีต่อใจใครก็ชอบนะครับผมอ่ะ แล้วก็สีดาวที่ปัดก็คือเมนเงือกนะครับอนูบิดนะครับแล้วก็แวมไพร์นะครับก็ถูกปรับมาถือว่าดีขึ้นนะไอสี่ไอสามตัวนี้ผมยังไม่ได้ลองใช้เหมือนกันนะแต่แต่ก็รู้สึกว่าน่าจะดีขึ้นแหละขนาดห้าดาวยังแบบโอ้โหแจ่มแมวขนาดนี้คือมันเป็นการปรับมุมแล้วแบบมันเล่นกับตัวกับตัว skill ของ monster ได้ดีมากนะแบบโอ้โหแบบอะไรกันวะทำไมมึงดีจังวะเออนะครับประมาณนั้นนะครับผม monster เป้าหมายบางตัวที่ใช้ skill มอนเป้าหมายบางตัวที่ใช้ skill โอนิมุชาอะไรพวกเนี้ย อ๋ออันนี้กำลังปรับเรากำลังดำเนินการปรับปรุงเอฟเฟกต์ตีคีอ๋ออันนี้คือเอฟเฟกต์ตีคีนะครับผมมันติด bug บางช่วงนึงที่มันรู้สึกว่ามันติด bug นะครับประมาณนั้นนะครับผม Multi Battle นะครับนักเพิ่มนักล่าห้วงมิติลงในเนื้อหาการต่อสู้ที่รองรับฟีเจอร์ multi อ๋อก็คือเราสามารถกด auto ไปได้ด้วยนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่าอ่าก็คือเรา auto สมมติเรา auto อ่ามังกรอยู่ใช่ไหมแล้วเราก็ไปเล่นหัวมิตินักล่าห้วงมิติได้เออดีดีดีอันนี้เนื้อหานี้ดีมากเพราะว่าอีนักล่าห้วงมิติเนี่ยผมกินเวลาชีวิตไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงหรือไม่ก็ชั่วโมงได้เลยนะครับมันเสียเวลามากนะเอ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีเห็นด้วยนะครับอาคารแปลงร่างพบกับชุดนี่สุดพิเศษของเราอันนี้คือน่าจะถ้าจำไม่ผิดนะผมว่าน่าจะเป็นการเอาหินมามาซื้อนะครับผม โอเคโอ้โคตรสวยทุกคนมันรู้สึกว่ามันแจ่มแมวจังวะคือมันดีคือมันดีมันเป็น monster สามดาวที่ดีนะครับแบบเฟี้ยวเลยเฮ้ยทำไมมันเฟี้ยวจังวะ สวยนะครับอ่าคุณสามารถดูตัวอย่างจากชุดแปลงร่างของราชินีแฟรี่แสงนะครับเทพธิดาแห่งแสงโอ้ยแค่ชื่อก็กินขาดแล้วครับทุกคนนะครับผมที่เพิ่มขึ้นมาใหม่จากการจากเมนูนะครับไปที่อาคารแปลงร่างคอลเลกชันแล้วก็แสงคุณสามารถรับชุดแปลงร่างสุดพิเศษนี้ได้ด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมซึ่งมีกำหนดเฮ้ยอันนี้คือมันจะมีกิจกรรมเข้ามาให้นะครับส่วนตัวผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นกิจกรรมอีหยังนะครับผม หลุมมิติเพิ่มเมนูอันดับในเมนูซากปรักหักพังเอดูเนียอ๋อพวกขั้นสองใช่ไหมเพื่อให้คุณสามารถตรวจสอบสถิติสูงสุดในการเคลียร์ dungeon ในเซิร์ฟเวอร์เดียวกันได้อ่ะอันนี้คือข้อดีนะอืมนี่ไหม มันสามารถตรวจสอบได้ว่า เอ้ย อ่า เราเนี่ย ตอนเนี้ยคือทีมที่เราใช้เนี่ย มัน มันดีพอไหม ถ้ามันไม่ดีพอเนี่ย เราไปดูทีมคนอื่นแล้วแบบ เฮ้ย เผื่อมัน match กับเราไหม เออ เผื่อเวลามันจะดีขึ้นหรือเปล่า อันนี้ดี อันนี้ดีนะครับ เพราะว่ามันยังไม่เพิ่มฟีเจอร์นี้เข้ามาสักทีนะครับ ก็นานแล้วนะ <laughs> นานแล้วนะ จะได้ลอกไม่ใช่หรอก จะได้ลอกนะครับผม เวอรีน่านะครับ เพิ่ม อ่า อันนี้เหมือนกับเพิ่มเป็นการเพิ่มไอคอนให้บ่งบอกว่าเป็นธาตุนั้นๆนะครับ ก็ถามว่าดีไหมก็ดีนะ สำหรับผู้เล่นเริ่มต้นหรือผู้เล่นที่แบบไม่ค่อยถนัดกับการแบบใช้ความจำเยอะนะครับ ส่วนตัวผมว่ามันก็มีประโยชน์แหละ เออ มีประโยชน์แหละที่เขาเพิ่มมา มันมีประโยชน์อยู่แล้วนะครับผม นี่เป็นไอคอนที่เพิ่มธาตุขึ้นมาก็เฟี้ยวใช้ได้อยู่นะครับผม แท่นหิน summon แท่นหิน summon เพิ่มเครื่องหมายคำถามใน pop-up เพื่อฮะเพิ่มขึ้นมาทำไม อ๋อ จนกว่าจะสิ้นสุดกิจกรรม อ๋อ อันนี้เป็นกิจกรรมเขาเองนะครับผม อ๋อ ตกใจที่จะใจเพิ่มขึ้นมาทำไม ปกติก็เกลืออยู่แล้วนะครับ ไม่อยากจะพูดนะฮะ อันนี้การปรับปรุงระบบการสนับสนุนการต่อสู้ของ monster เพื่อนและอาจารย์นะครับผม อืม อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือเป็นการปรับปรุงให้ดูแบบ ให้ดูแบบฟังก์ชันมันเพิ่มขึ้นก็คือ ดูว่าสามารถใช้งานได้หรือไม่นะครับผม แล้วก็เรียงลำดับตามเกรดเลเวลธาตุสถานะการปลุกอะไรประมาณนั้นนะครับ ที่ปรับเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็เพิ่มอ่า บั๊กต่างๆในเกมนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้แบบมีอะไรน่าสนใจมากนะครับ จริงๆบั๊กพวกนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะครับ นานๆทีจะเกิดขึ้น แต่ว่ามันก็เป็นบั๊กนะ เออ เท่าที่ผมรู้มาก็เออประมาณนั้นอยู่นะครับ ส่วนมากจะเป็น monster ที่แบบคนไม่ค่อยนิยมใช้เอาตรงๆนะครับผม รายละเอียดเกี่ยวกับ monster ตัวใหม่จอมขมังเวทเพิ่มเข้ามา เฮ้ย summon เฉพาะ อืม อันนี้คือสิ้นสุดภายในวันที่หนึ่ง เฮ้ยผมคุณจะสามารถใช้จอมขมังเวทตั้ง ได้ตั้งแต่สงครามซีซั่นที่ห้าใช่ไหมจัดวางทีมและโจมตีตั้งรับ อันนี้คือจอมขมังเวทมันตั้งรับไม่ได้หรอวะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันยังไม่เคยลองเลย แล้วก็ อยากภาวนา ดี เค มึงรีบปรับ <laughs> เออ จี เอ็ม หรืออะไรก็ได้หน่วยงานอะไรก็ได้รีบปรับเกี่ยวกับ skin พวกนี้ได้ไหมรู้สึกว่าธาตุไฟมันจะเก่งกว่าแสงมืดแล้วทุกเนี่ยคือมันกากไปเว้ยแสงมืดมันกากไปสามธาตุหลักมันยังเก่งกว่าเลยชิบหายนะครับผมแล้วก็สงครามยึดครองอันนี้คือ โอ้ my god ไม่คิดไม่คิดจะอ่านเพราะว่าไม่คิดที่จะได้เข้าร่วมอยู่แล้วอันนี้หยอกหยอกหยอกนะครับก็สงครามยึดครองนะครับจะมาในวันที่เจ็ดนะครับมิถุนายนนะครับก็ <coughs> รอชมอยู่นะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ <coughs> เพิ่มหินเพิ่มหินเพิ่มพลังรูที่แจกอ๋อจะหายไปอันนี้อันนี้จะหายไปนะครับก็รีบใช้กันนะเออจะหายไปแล้วนะครับผมกิจกรรมฉลองครบรอบเจ็ดปีจะสิ้นสุดเร็วๆนี้นะครับผมก็จะหายไปเหมือนกันนะครับอ่ะโดยภาพรวมนะครับผมก็จะอัปเกรดเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมมันมีหลายๆส่วนที่จะหายไปเหมือนกันนะอือฮึก็รีบๆทำกันนะส่วนมากที่ ที่จะหายไปก็จะเป็นกิจกรรมพวกเจ็ดปีอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะสิ้นสุดแล้วนะครับรีบทำเด้อรีบทำเด้อนะครับผมอ่ะโดยสรุปภาพรวมของคลิปนี้กันบ้างว่าเอ้ยมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับผมอันดับแรกที่ผมรู้สึก peak มากนะครับผม peak แบบ peak จะจัดคือร่างแปลงของน้องแฟรี่แสงนะครับแบบงามโคตรนะครับแบบอะไรจะสวยเบอร์นี้นะครับไม่ไม่คุ้นนะครับแล้วก็การซูมการเล่นมุมกล้องของทางพวกตัวละครเนี้ยแบบดีมากนะอ่ะเดี๋ยวเราไปลองไฟกันดูเอ้ยเดี๋ยวผมทดขอทดลองก่อนจอมขมังเวทมันตั้งรับบ้านไม่ได้หรอวะ ได้อ๋อมันพูดถึงซีซั่นเนาะคนพูดถึงซีซั่นนะครับผม เดี๋ยว แล้ววันเอาวามาตั้งทำไมแบบนี้ล่ะลูกต้องเป็น lead ตัวนี้ไม่ใช่เหรอ โอ้โห ตั้งตั้งนานเพิ่งรู้ชิบหายนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันอ่ะเดี๋ยวลองมาลองดูว่ามุมกล้องของทาง ดี เค เป็นยังไงบ้างนะครับผมคือตัวที่ผมชอบที่สุดน่าจะเป็น ดี เค แหละรู้สึกแบบมันเท่ซาดนะครับผม อ่ะลอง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 เดี๋ยวให้ดูเลย อ่ะ ดี เค ผมมีทั้งหมดสองธาตุนะครับก็จะเป็นธาตุไฟกับธาตุธาตุลมนะครับลองเลยทั้งสองตัวนะครับผม ดี เค จะแปลงร่างก็ได้หรือไม่แปลงร่างก็ได้ครับคือความมุมกล้องมันก็เหมือนกันอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูแล้วกัน ชึบปึ๊บอันนี้ยังยังไม่ติดยังไม่ติด ดูมันจะติด skill สองมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ยังยังไม่ติดยังไม่ติดเบาได้อยู่เบาเบา ใจเย็นพ่อใจเย็นนะครับผมใจเย็น ดี เค สอง ดูนะครับดูเห็นไหมการเล่นมุมกล้องคือมันเท่มากครับทุกคน คือมันจะเท่ไปไหนครับเนี่ยโอ้ my god คือโคตรเท่ ดูเลือดกันมา เฮ้ยตายแล้วนะครับโอ้ยช่างมาเถอะนะครับ ทีมนี้แบบค่อนข้างที่จะบุกลึกล้ำอยู่นะเออ damage ก็ใช้ได้อยู่นะฮะ โอเค คือมันเล่นมุมกล้องแล้วมันรู้สึกมันรู้สึกแบบเท่ดีอ่ะผมชอบมากนะผมแบบโอ้ย เท่จังวะแล้วก็โพไซดอนนะครับโพไซดอน ลุงโปรของเรานะครับผมน้องโพไซดอนของเรานะครับ แล้วก็ออราเคิลนะครับโพไซดอนกับออราเคิลเนาะ นี่เลยมานี่เลยแม่หนุ่ม แม่เสือสาวนะครับแม่เสือสาวแม่งูพิษ ใครๆก็เรียกว่าออราเคิลว่างูพิษอะไรครับเนี่ย ตีไปก่อนซื้อ ดูนะครับมันจะปรับมุมกล้องไหมไม่ปรับว่ะ ไอออราเคิลวางไป จุดลองจุดดูดิไม่ได้ปรับอะไรมากมายนะครับ skill สอง ดี เค ปึ้ง มาแสง passive ดีจังวะ จิ้มไปจิ้มไป ดี skill ยังอันนี้อันนี้ยังไม่ติดนะครับนี่มุมกล้อง ดี เค ทำไมมันติดมุมกล้องดีจังวะ ชึบ ฟึบ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะหามุมกล้องเลยเดี๋ยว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 จะตายเดี๋ยวกูตายใช่ไหม โอเคดู skill ที่หนึ่งแบบโอ้โหโคตรเท่ตัวมาแล้วแบบฟาดแบบฟันแบบทำไมมันเท่อย่างนี้ไอ้น้อง ดูดูออราเคิลฟึบดูเห็นไหมโอ้โหการวางระเบิดนี่มันเทพถูชัด คือมันเหมือนกับมันสวยขึ้นมากอะนะครับผมรู้สึกว่ามันสวยขึ้นเยอะมากเลยจริงๆดี โพซิดอนโอ้โหแบบ ทำไมมันออร่ามันขนาดนี้พี่ มันเกิดอะไรขึ้นกับลงย่ามาโอ้โหแรงแรงจังวะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยกันไม่กูยังว่ากูยังไม่ได้ใช้ skill เลย เย็นก่อนพ่อเย็นก่อนค่อยๆคุยกันก็ได้นะเย็นก่อน โอ้โพไซดอนรู้สึกว่ามันจะต้องติดคีเนาะเออ วาแสงออกไป ชักจะเหิมเกินไปแล้วนะนายเนี่ยฮะวาแสง มามามาเอาใหม่เอาใหม่ วาแสงมันทำให้ผมไม่ตีคีเว้ยว้ายทำไมมันไม่ออกฟังก์ชันสักทีนะฮะ skill สองไปเลยดูเอาตีคีก็ไม่ออกนี่หว่า ดูครับโพไซดอนโอ้โหดูโอ้โหเล่นมุมก็โพไซดอนแบบโอ้ยเท่จัด โอเคมาวางระเบิดดูยังยังไม่ติด เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ยายจะแตกประทับตาแบบนี้ไม่ได้นะเพื่อนดูดูทีเคโอ้โหจะ โอ้เท่เท่คือเท่ ไม่มีอะไรมากกว่าคำว่าเท่นะครับผมน้ำตาซิไหลนะครับผมนี่ คือมันจะเท่ไปไหนครับพี่นะครับผม ดูดูโอ้โหโคตรเท่มุมกล้องมันเท่จังเลย อันนี้อันนี้คือมุมกล้องของมันปกติอยู่แล้วนะครับมันเท่ของมันอยู่แล้วอันนี้ เอาไปครับ บินเฮ้ยออร์เคิลโอ้โหดู โอ้ยกำลังจะชมชิบหาย แม่งวางเฟลเซ้ยหัวคำ มาไปเย็นก่อนโอ้แรงจังวะ มาวางแล้วก็จุดไป โอ้ย skill จุดก็เท่นะครับผม ดี ดีจริงๆดีดีไปหมดเลย ฟาดฟันไปโอ้โหโคตรดีอ่ะงามเท่นะครับผม โอ้โหโอ้ยทำไมมันเฟี้ยวขนาดนี้ครับเนี่ย ตาย เฮ้ยแต่เท่นะแต่เท่นะในมุมมองผมคือแบบการเล่นมุมกล้องมันรู้สึกแบบ ดูดีอ่ะดูดีมีชาติตระกูลมากขึ้นอ่ะพร้อมกับรู้สึกว่ามันเป็น monster ห้าดาวนะเออแบบไม่ใช่ทุกตัวที่ทำได้นะครับผมอ่ะแล้วเรามาลองดูสี่ดาวกันบ้างนะครับมีอนุบิดไหมใช่ไหมอนุบิดนะครับเงือกนะครับผมตระกูลเงือกทั้งหลายแหล่นะครับเงือก อนุบิส อนุบิดพีซเดีย แล้วก็น้องเงือกนะครับผม อีกตัวหนึ่งใครวะจำชื่อไม่ได้อีกตัวหนึ่งเอาช่างมาเถอะนะครับผม อีกตัวหนึ่งเป็นสีดาวเหมือนกันนี่แหละแต่ช่างมาเถอะนะครับผมแต่เราจะเอาเงือกนะครับมาเอ้ยแวมนี่ว่ะเออแวมแวมแวม แล้วก็เงือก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 แสงนะครับผมน้องเงือกแสงของเรา มามีสามตัวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเอ้ยไม่ใช่เงือกแสงสิเงือกน้ำนะครับ มา อ่ะเราจะใช้ทีมเหมือนกันนี่แหละที่เป็นการบุกบุกขย้ำนายเหมือนกันนะฮะ มาไอ้สองชวบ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 แล้วก็ โพไซดอนออกไปโพไซดอนออกไป แวมน้องแวมขามาหาพี่สิ แวมเราใส่อันนี้แวมเราใส่เป็นสาย speed The Flash The Flash เลยแล้วกัน แวมมันมีกี่ตัววะเนี่ยแป๊บหนึ่ง โอ้นี่ยูพี่มาครับ ไปนะครับ let's go let's go ชอบชอบมากเลยเอาตรงๆผมค่อนข้างชอบมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเล่น skill แบบไหนบ้างนะครับผมยังยังไม่เล่นนะครับ ยังยังได้อยู่นะครับผม ยังได้อยู่นี่ล้างไปตี ออกยากเหมือนกันนะการออกฟังก์ชัน skill ซูมเนี่ยออกค่อนข้างยากเลยนี่นี่นี่ เฮ้ยเท่ว่ะเท่แวมก็ดูดีขึ้นนะครับผม แบบ อ่ะแวมแวมออกไปแล้วนะครับ ชวืบ อุ้ยอนุบิดอนุบิดก็เท่นะครับอนุบิดเหมือนเป็นการซูมเข้าแล้วแบบ โอ้เท่จังวะ ดูเท่ขึ้นเยอะเลยนะครับผมโตกลับไปอนุบิดฟาดโอ้ยไม่ ทำไมนายไม่เห็นออร่าอันสวยงามของเราบ้างชึบ ฟาด ตึ๊บ ฟาด <laughs> มึงจะติดขี้กูป่ะเนี่ยชาติเนี้ย <laughs> เงือกแสงเงือกแสง passive ทำงานนะครับผมอะไรกันครับเนี่ยนะครับผม แต่กูเงือกเรายังไม่เห็นเลยนะเราเห็นแวมกับอนุบิดนะครับผมตอนนี้ นี่แวมทำไมแวมมันฟังก์ชันออกเออมันขี้อยู่แล้วนี่หว่า เด่นพ่อ เด่นพ่อ เฮ้ยพ่อโนม โอ้ยสุดยอดว่ะ แวมมันนี่เงือกเงือกฟังก์ชันเราโอ้โหเป็นการซูมแล้วแบบเป็นการเล่นกับก้อนก้อนน้ำแข็งไม่ใช่ก้อนก้อนอากาศฟองอากาศแล้วแบบเล่นไล่มากับการโจมตีเฮ้ยมันทีจังวะ เฮ้ยเฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ โคตรดีอ่ะคือมันเป็นการเล่นเป็นการเล่นมุมกล้องที่สวยมากนะครับผมรู้สึก ชวิปโตกลับไป เหลือเงือกใช่ไหมเหลือเงือกเหลือเงือกธาตุธาตุน้ำนะครับผมที่ที่เรายังไม่ได้เห็น skill นะครับผม ตัวอื่นเห็นครบหมดแล้ววิแวบ skill สองโอ้โหสเก็ต เล่นโหลายตาบอกตรง เล่นขนาดนี้ลายตาเลยก็ได้ไหมจ๋าโอ้โหฟาดปังปังปังโอ้เท่ เงือกเงือกเมื่อไหร่มึงจะออก skill กูชิบหาย โอเคตีหน้าสั่นไปดิ หน้าสั่นไปดิมึงอะ คือเหลือแค่เงือกธาตุน้ำนะที่ยังไม่ออก skill นะครับตัวอื่นแม่งครบหมดละ ฟาดไป เฮ้ยจะชอบนะชอบนะการที่ออกฟังก์ชันของเงือกถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผม คือมันเป็นการแบบเล่นกับเล่นกับตัว skill อะ skill หนึ่งอะเออมันดีดีมากนะครับ อันนี้เราตีเป็นชาติก็ไม่ตายนะครับบอกก่อน เราจะมาดู skill เฉยๆนะฮะไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเฮ้ยเมื่อไหร่มึงจะออกว่า skill <laughs> ฟาดไป เหลือแค่เงือกอ่ะเฮ้ยแวมแวมออกบ่อยมากนะเพราะว่าแวมมันติดขี้ไง นิว ดูโตโยตี้ไอโคโยตี้ ชอบอุ้ยอนุบิดโอ้โหอนุบิดมันทำไมมึงเท่จังวะมาฟาดฟาดใหม่ดิ โอ้ยอนุบิดโคตรเท่ทุกคน เดี๋ยวปั๊บเฮ้ยดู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 เป็นการเล่น skill ดูครับโอ้โหเป็นการเล่น skill ที่สวยงามมากนะครับผม นี่มันอะไรครับนี่ เหลือแค่เงือกธาตุ เงือกธาตุอันนี้ครับเงือกธาตุน้ำที่ไม่ออก skill เขาเลยนะครับรู้สึกว่ามันน่าจะติด bug หรือเปล่าวะ คือมานานแล้วนะไม่ออก skill ไม่ทำหือรืออะไรกับเขาเลยนะครับผม แรงจังวะตัวนี้แบบตัวนี้ทำไมมันตีแรงจังวะ ดูครับ ฟาดขี้แตกไปสอง เฮ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ รอโอ้โหครบสักทีชิบหายนานเกินนะครับผมก็โดยภาพรวมนะผมว่ามันค่อนข้างดีเลยนะเออชอบชอบถือว่าใช้ได้ผมให้ผ่านเต็มสิบผมให้ร้อยนะครับประมาณนั้นมุมกล้องรอบรอบนี้ผมชอบมากนะครับผมเออแล้วก็เดี๋ยวให้มาดูมุมกล้องอีกมุมกล้องหนึ่ง ของเอ่อ Fairy นะครับตระกูล Fairy คือเป็นตระกูลที่แบบโอ้แม่งมุมกล้องมึงสวยมากเพื่อนจริง Fairy อ่ะเดี๋ยวให้ดู Fairy Fairy เนี่ยผมมีครบทุกธาตุเลยนะ Fairy ไฟ Fairy อะไรผมมีครบทุกธาตุเลยนะครับเป็นตัวที่เป็นตระกูลที่ผมรักมากเอาตรงๆนะครับ มาเอาให้ครบนะครับแล้วก็เอาน้องฟานไปด้วยนะอืม เอาน้องฟานไปด้วยนะครับเพื่อที่จะแบบมา ทำวิวทำนั่นทำนี่ไม่ให้โดนบงโดนใบนะครับอันตรายมากนะครับ รีไปก่อนเลยชิบหายนะดูครับผมการซูมระดับนี้ดูครับ โคตรดีโอ้โหหืมรีไม่ติดชิบหายรีติดแต่รถเกรดไม่ติดนะครับดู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 อันนี้อันนี้เบาๆบีบีไป ไม่ซูมด้วยแฮะอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้ให้อภัยได้เฮ้ยใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็น Fairy King กูเพิ่งมา ไม่โกรธอะไรกันครับเนี่ยโกรธอะไรครับเนี่ย Fairy King ยิงสักทีสิ ของงาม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  ปึ๊บโอ้ไม่ซูมมาทำไมไม่ซูมมาบาเดี๋ยวมึงออกไป get out เพื่อนมึงไม่ขี้ไหลหลอกแล้วนะ ชวบ อ่าฮะ ไปโอ้ยลืมไปว่าวามันไม่ติดเฮ้ยดูดูดูการซูมดูการเล่น skill ของ Fairy ครับผมมันจะสวยขนาดไหนครับผมโคตรดีอ่ะดีจัดแจด ตายไปชิบหาย ตายไปคือจริงๆผมว่าตระกูลห้าดาวน่ะที่ที่เขาเอามาเนี่ยส่วนมากนะจะเป็นผู้ชายเยอะมากนะผู้หญิงจะมีแค่ออราเคิลกับจินเองมั้งจินธาตุไฟมันก็ได้อยู่นะเออ จินเดี๋ยวให้ดูจินก่อน จินผมมีแค่ธาตุเดียวนะครับเออจินน้ำมีจินน้ำด้วยนี่หว่าแล้วก็มีจินไฟ แค่นั้นแหละนะครับตัวอื่นก็ไม่มีแล้วนะครับผ่านไป จินเนี่ยผมว่ามันผมไม่ค่อยได้ใช้อ่ะเออไม่รู้เหมือนกันว่ามันเท่แค่ไหนนะครับผมยังไม่เคยใช้มันเลย เล่นเกตมาหุ้ยสวยอยู่นะทำเป็นเล่นถือว่าได้อยู่ผ่าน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  ให้ผ่านอ่ะเฮ้ยไฟดีก็ใช้ได้นะครับใช้ได้เลย ฟืบว้าว ขโมยไปขโมยไปสองเฮ้ยใช้ได้นะมุมกล้องไม่น่าเกลียดนะครับผมเป็นการซูมเล่นระยะกับทางอันนี้เองนะครับผม แจ่มอยู่แต่ว่าตัวอื่นก็ปกตินะครับผม สวปสวปสวปอะไรคือสวปสวปวะ แป๊บหนึ่ง มึงมานี่ดิมึงไม่ติดอะไรเลยเมื่อกี้ไม่ออกคลิปซะด้วยได้ประเด็น บับก็ให้ครับผมเฟิร์น skill เฟือก สวยสวยสวยยอมรับว่าสวยจริงนะครับ ชวีป โอเค อันนี้ตีไป ปึ๊บ ผมชอบการซูมของมันมากเลยรู้สึกสวยมากดูดูดูเห็นไหมฟึบ เป็นการซูมแล้วเห็นเล่นมุมกล้องได้ดีโคตรนะครับผมใช้ได้เลยทำให้เห็นแมปอะไรหลายๆอย่างกว้างขึ้นพอสมควรนะครับอืม ตีไปตายไปมึงอะ ตายไปมึงอะเย็นก่อนพ่อหนุ่ม เย็นก่อนแรงพอไหมเฮ้ยไม่พอหรอกนายติดก่อแตกอยู่ บึบก็ให้ บึบก็ให้นะครับ บึบก็ให้ทำไมเราเล่นจริงจังด้วยวะเออมา <laughs> โทษเผลอจริงจังเฉยนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับการเล่นมุมกล้องส่วนตัวผมชอบนะชอบมากๆเลยนะครับแล้วก็น้องฟานขั้นน้องฟานร่างแปลนะครับก็มาจากกิจกรรมผมเองก็ไม่รู้ว่ากิจกรรมอะไรเหมือนกันนะรอติดตามข่าวสารเร็วๆนี้นะครับเผื่อจะมีบอกนะครับเฮ้ยแปลงร่างได้ยัง นี่คือชุดแปลงร่าง พิเศษ ทำเฉลิมฉลองครบรอบเจ็ดปีสามารถรับได้ได้ด้วยวิธีการพิเศษใช่ไหมอืม monster ที่ทุกคนต้องมีติดบ้านไว้แน่ๆเลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการอัปเกรด patch ที่กำลังจะมาถึงนี้ก็เป็น patch อ่า หกจุดสาม หกจุดสามจุดศูนย์ นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะแค่นี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว see you next time นะจ๊ะบ๊ายบาย